ดีน้องคนด้วยนะครับ อยู่กับ channel วาว่านะครับ ก็นะครับ Codashop Global Series นะครับซีซั่น17 นะครับ เปิดรับสมัครแล้วนะครับ เงินรางวัลรวมเนี่ย4ล้าน8นะครับ ถ้าเกิดใครเนี่ยนะฮะอยากร่วมสนุกกิจกรรมจาก Codashop นะครับ ลงสมัครได้เลยนะครับ ฟรีไม่เสียตังค์นะครับนะฮะร่วมสนุกกันได้เลยนะครับ ก็เริ่มแข่งกันเนี่ยนะฮะช่วงสิ้นเดือนเลยนะครับสำหรับ Codashop Global Series ซีซั่น17 นะครับ ก็มี Sting มาเป็นสปอนเซอร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะเล่นฮีโร่ตัวใหม่กันให้ดูนะครับ นะหยินนะครับ เปิดตัวก่อนนะหยิน นะ
Soy Jin y siempre lo seré,
คือเห็นแล้วว่าเขาต่อย
pase lo que pase.
stun แล้วต่อยรัวมาก พี่มองว่าเดี๋ยวพี่ออกของในแบบของพี่แล้วกันนะ เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยคือเราออกของในแบบที่แบบว่าเขาปล่อยให้เราเล่นนะ เราไม่อยากได้ดูดเลือดเลย เรารู้สึกว่าดูดเลือดมันไม่ได้ work ขนาดนั้นอะในความรู้สึกเรามันต้องเนี่ยดาบดำอะไรเงี้ย เดี๋ยวพี่สลับก่อนดูดเลือดอ๋อเดี๋ยว พี่เอาดาบดำสลับเดี๋ยวพี่อยากรู้ว่ามันจะไอ้นี่เปล่าเพราะว่าดาบดำเนี่ยมันน่าจะไอ้นี่ได้เยอะนะครับอ่ะลองเป็นอย่างนี้แล้วกันนะจริงๆอ่ะ คือพี่ตอนนี้พี่ไม่รู้หรอกว่าเขาออกกันแบบไหนแต่มุมพี่มองว่าถ้าตีไวเพราะตัวเขา stun อยู่แล้วเราวิ่งเร็วตีไวเนี่ยก็น่าจะได้อยู่ครับ เอาโจมตีมาใส่แล้วกันเอาเสียงแห่งสายลมลองตีไวๆนะ ลองตีไวๆแล้วเราอยากแบบว่าไวๆตีไวๆแข็งแรงแข็งแรงนะครับไป เดี๋ยวเราเข้าไปเล่นกันดีกว่าฮะขออีกรอบนึงครับเดี๋ยวก็รู้ฮะว่าจะเละหรือไม่เละครับ ฟาร์มได้นะก็อยากฟาร์มก็บอกอยู่ว่าอยากฟาร์มใจจะขาดเมื่อกี้แม่งเลือกฟาร์มมา3ตัวนักสู้มา 3-4 คนฮัลโหล <laughs> โอ้ ฝั่งตรงข้ามมีทั้งนักยิงนักเวทครบเลยมีแท้งด้วยฝั่งเรานักสู้4คน และสภาพคือเอานักสู้ไปสู้กับเฟย่ามึงคิดดูดิ
Soy Jin y siempre lo seré, pase lo que pase.
เนี่ยมึงดูดิมึงดู ฟาร์มได้ไหมล่ะมึง <laughs> มึงเห็นไหม มึงเห็นไหมฟาร์มได้ไหมล่ะมึง แม่งไม่มีโอกาสจะได้เล่นฟาร์มอ่ะจริงๆ ใช่คือถ้าฟาร์มมันน่าจะเกิดไวเพราะว่ามันเป็นนักสู้ที่พี่มองว่าถ้ามันเป็นนักสู้อะมันฟาร์มได้ไวอยู่แล้วนะครับความเป็นนักสู้มันฟาร์มได้ไวอยู่แล้วแล้ว skill ของหยินน่ะเท่าที่เห็นนะครับ skill หนึ่งมันช่วยในการฟาร์มเยอะมากแล้วไม่มี mana ด้วยพอไม่มี mana เนี่ยมันจะฟาร์มได้รัวแล้วไวขึ้น พี่ถึงบอกไงพักหลังอะพี่ไม่ค่อยอัดคลิปสักเท่าไหร่เพราะว่าเนี่ยแหละกดมามึงดูเดี๋ยวเห็นป่ะมันยอมที่ไหนอะ แล้วมันยอมที่ไหนอะมึงดูกูก็ต้องเปลี่ยนให้มันอะ เห็นไหมล่ะ ก็ถึงบอกไงว่า มันไม่ได้ เหนื่อยอะเดจะไปนั่งแย่งมันเราก็เล่นเหนื่อยเปล่านะสวัสดีคนด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครอยากเติมเงินผ่านเว็บ Codashop นะครับง่ายสะดวกปลอดภัยนะครับเพียงแค่ใส่เลข ID เลขเซิร์ฟเวอร์เลือกช่องทางการชำระเงินนะครับไม่ว่าจะเป็นรับบิตไลน์เพย์บัญชีธนาคารเบอร์โทรศัพท์บัตรทรูมันนี่วอลเล็ตวีซ่ามาสเตอร์การ์ดส่วนน้องฝั่งลาวไปลาวโทรคมยูนิเทลแล้วก็ทีพัทครับง่ายสะดวกปลอดภัยไว้ใจ Codashop ได้เลยฮะ ตึ๊บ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 
Bienvenido a Mobile Legends.
เอาโหขออีกที
5 segundos hasta que el enemigo llegue al campo de batalla. ¡Aplástalos! Todas las tropas desplegadas.
Protegeré lo bueno de las personas que me rodean.
เฮ้ยเมื่อกี้เราอาจจะได้เราก็ได้นะทีมไฟเยอะสุดแต่ว่าเราไม่ได้มองไม่เป็นไรครับเล่นใหม่ครับอยากเล่นด้วยครับว่าอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงครับ เพราะว่า
No me doblo ni me rompo.
ฮีโร่มันน่าสนใจอยู่เหมือนกัน
Primera sangre. Necesito refuerzos.
En cualquier caso, nunca cederé.
Un enemigo ha sido asesinado.
Espera, ¿están tratando de matarme? Pensé que esto solo era un juego. ¿Qué es la desesperación? ¿Alguna comida local especial? Nadie puede decidir quién soy.
ฟาร์มก่อนฟาร์มก่อน เล่นบนน่าจะสบายครับเป็นมี
Estos
อา
¿Qué hago ahora? ¿Vencerlos a todos?
โอ้โห แม่งเข้าเหลี่ยมมองไม่เห็น
Un enemigo ha sido asesinado.
Bien jugado.
โอ้โหมีอาทำไมดูดเลือดแรงจังวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Un enemigo ha sido asesinado.
มีอาไม่มีไอเทมดูดเลือดทำไมดูดไอเลือดแบบโหดจังวะ
¿Perdiendo? ¿Yo? De ninguna manera.
Un enemigo ha sido asesinado. Ataquen a la tortuga.
Lie no es mi aliado. Es pura malicia.
ทำไมมาดูดเลือดโหดวะ
Prefiero perder que dejar de luchar.
Has asesinado a un enemigo.
โอ้โหแม่งเถื่อนอย่างนี้นี่เอง เถื่อนกับตัวบางๆ อ่ะ
Ataquen a la tortuga.
ดูมันต่อยทำไมมันต่อย stun จังวะ
Un enemigo ha sido asesinado.
มันเกิดจากอะไรวะการที่มันต่อย stun แบบเมื่อกี้ เหมือนมันถ้ามันออกของ
Ataquen a la tortuga.
damage มันน่าจะแรงใช่ไหมไม่ต้องออกของตีไวเลยใช่ไหม โอ้โห
Has sido asesinado.
เรียบร้อย
Perdiendo
Necesito refuerzos.
control.
Ataquen a la tortuga.
ตัวละครโปรดผมเลยนะเนี่ย คือมันเกิดจากอะไรวะจังหวะที่มัน fight ก็คือ
Estamos por delante en oro.
มันต่อยได้รัวๆเลยใช่ไหม skill 2มันอะเพราะว่ารู้สึกว่าเหมือน มันเร็วมากเลยเมื่อกี้
Me pregunto qué temporada es ahora en el valle.
Un aliado ha asesinado a la tortuga.
En serio, incluso me asusto cuando peleo.
Un aliado ha sido asesinado. Un aliado ha sido asesinado. Un enemigo ha sido asesinado. Has asesinado a un enemigo.
มันเป็นตัว solo queue ได้ดีเลยว่ะโอ้โหเนี่ยมันคืออะไรวะตึ้ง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 อ่ะ
Bien jugado.
มันคืออะไรวะไอ้ที่มันต่อยรัวๆ
Tu equipo destruyó una torre.
รัวๆ คือพี่ต้องการส่วนร่วม team fight อ่ะพี่ต้องไปบวกแล้วพี่ต้องทิ้งเลนของพี่แล้ว พี่ต้องบวกกับทุก คนที่
Protegeré lo bueno de las personas que me rodean.
ไอจังหวะที่มันต่อยรัวๆคืออะไรวะ
Derroten al Lord.
ไม่คืออยากรู้เฉยๆคืออยากรู้ไงอยากรู้ไงตอนแรกเห็นมันตีแบบข้างในอะไรอย่างงี้
Me pregunto qué temporada es ahora en el valle.
Retirada. Racha de asesinatos.
En serio, incluso me asusto cuando peleo.
อยากรู้เฉยๆใช่
Mega asesinato. Un aliado ha sido asesinado.
Nadie puede decidir quién soy.
Asesinato doble. Has destruido una torre. Un enemigo ha sido asesinado. Racha de asesinatos.
No me doblo ni me rompo. Mi turno ahora.
¿Esto una pelea? Aburrido.
Has asesinado a un enemigo. Tu equipo destruyó una torre. Asesinato doble.
โอ้โห
Finalizado. Un enemigo ha sido asesinado.
skill หนึ่งของล่างสองหรือเปล่าเวลาอันใช้ ulti พาไปต่างโลกสัก
Un aliado ha asesinado a la tortuga.
ตัวอะไรวะ อะไรวะเนนพาไปต่างโลกสักตัว
Un aliado ha sido asesinado.
ไอ้ ไทเกียวแม่งจะรวบว่ะ สวัสดีคนด้วยนะครับ <laughs> ตัวอะไรวะ
Prefiero perder que dejar de luchar.
มึง
En cualquier caso, nunca cederé.
¡Ataquen! Has destruido una torre. Has asesinado a un enemigo. Torre ha sido destruida. ¡Racha de asesinatos! Lo siento. Has asesinado a un enemigo. Está bajo ataque.
¿Perdiendo? ¿Yo? De ninguna manera.
เฮ้ยอย่าให้มันร้องเยอะ มัน
Esto se está poniendo emocionante. ¿Qué hago ahora? ¿Vencerlos a todos?
แห่แหกแล้ว
ไหนไม่เอาไม่ได้
ไหนวะไหนวะไหนวะ
¡Racha de asesinatos!
ลาสช็อต เฮ้ยเราต้องเอา quest ให้ได้เว้ย ulti ใหม่พาไปต่างโลก
Finalizado.
Gane o pierda, lo hago con dignidad.
¡Ataquen! ¡Mega asesinato!
<laughs> แม่งตัวเก็บตัวบางเลยอะ
Mira tu corazón. Podría estar ahí.
¡Mega asesinato! Asesinato doble.
แม่งตัวเก็บตัวบางเลยอะ
Un aliado ha sido asesinado.
เอ้าเพื่อนเราโดนเหรอวะเมื่อกี้ ไม่ที่พี่ออกดาบดำอ่ะคือดาบดำมันต่อยแล้วมันตัดเลือดไงพี่เห็นมันต่อยรัวๆเฉยเว้ย
¿Qué es la desesperación? ¿Alguna comida local especial? Espera, ¿están tratando de matarme?
พี่เห็นดาบดำมันต่อยรัวๆแล้วมันตัดเลือดเฉย
Pensé que esto solo era un juego.
Lien no es mi aliado, es pura malicia.
ไม่ได้
Prefiero perder que dejar de luchar.
Tu equipo destruyó una torre.
จังหวะนี้ผมต้องไหลแล้วผมต้องไหลแล้วลานเซลอสไหลเข้าไปก่อนกูอีก
Hechizo de batalla en enfriamiento.
No me
เฮ้ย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 มาทิศเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นไว้ทิศ เจาะก่อนดีกว่า
Espera, ¿estás tratando de matarme? Pensé que
เฮ้ยเราเป็นนักสู้สายไม่เหมือนชาวบ้านเขาเฮ้ย เราจะไปเล่นอะไรเหมือนชาวบ้านเขาไม่ได้หรอก ดูเป็นไง เราต่อยแยบอย่างเดียว เราเน้นหมัดแยบเว้ย ดูเป็นไงมายืนแรกกับกูป่ะมึงอ่ะมาดิมาดิ อุ้ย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 ไม่แลกกูไม่สู้
¿Vencerlos a todos? ¿Perdiendo? ¿Yo? De ninguna manera.
พี่เล่นเหมือนชาวบ้านสิแปลก
En cualquier caso, nunca cederé.
เอาดิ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 มึงมานี่มานี่มานี่เซเลน่าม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 าปัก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 มาดิมึงมาดิมึงมาดิ มานี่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 
Me pregunto.
อ้าวมานี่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 โอ้โห
Un enemigo ha sido asesinado. Un aliado ha sido asesinado. Hechizo de batalla en enfriamiento.
เรามีแต่ความไวอย่างเดียวเว้ย ให้พวกนาย
¿Qué es la desaparición? ¿Alguna comida local especial?
โอ้โหเอ้ยไอ้เนี่ยมันมาอีกแล้ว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 ต่อยก่อนเลยมึงอะมาไอ้สัตว์มึงมาเด็กมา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 เลือดกูเหลือน้อยกว่าแต่กูเอาอะมาเด็มา ก็มาดิครับ มาดิมาดิมึงอะมาดิมึงอะมาดิกูต่อยหัวลั่นเลยนะมึงมาดิ สวัสดีคนด้วยนะ
Un enemigo ha sido asesinado.
โอ้เซเลน่านี่แม่งน่ารำคาญจริง
Gane o pierda, lo hago
เอาอีกแล้วไอ้เซเลน่าอีหาลาก
Tu equipo destruyó una torre.
Nadie puede decidir quién soy.
Tu equipo destruyó una torre. Tu equipo destruyó una torre.
ต่อยกับใครดีวะต้องเลือกคู่ชกก่อนต้องเลือกคู่ชกก่อน อ๋อรุดนี่แหละมึงมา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 มึงหวดเร็วไอ้สัตว์มาแน่ <laughs> เราเร็วกว่าเยอะเว้ยเราสายต่อยเว้ยมาปัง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 
Ha sido asesinado.
ไปแล้วโอ้ยยังรอดอยู่
Sido asesinado.
เฮ้ยไทเกียวกูไม่มีหาแล้วไทเกียวไอ้สัตว์มึงอย่ารวบโอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ย
¡Ataquen!
Pura malicia.
Asesinato doble enemigo.
¿Perdiendo?
ไม่น่าเป็นห่วงไทเกียวเลยเมื่อกี้ถ้ากูวิ่งถอยมากูไม่ตายแล้วค่ะสวัสดีคนด้วยนะครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นิดนึงครับ
Asesinato triple enemigo.
นะกดไลค์ให้พี่นิดนึงนะครับ
Finalizado. Racha de asesinatos.
ไทเกียวอย่างเปรี้ยวเลย เยสดูสเต็ปลาเซลอสรอบแรกแม่งอย่างเกลือเลยอ่ะโดนฮีโร่แบบว่านักสู้4ตัว
Protegeré lo bueno de las personas que me rodean.
เฮ้ยแต่ตีไวก็ได้อยู่นะเพราะว่าจังหวะมันต่อยธรรมดาเว้ย
¿En serio?
เนี่ยดูดิ
Incluso me divierto cuando peleo.
เห็นป่ะเพราะว่าไอเทมมันอ่ะมันก็ช่วยได้เยอะนะเห็นป่ะดูดิ
¡Ataquen!
Nadie puede decidir quién soy.
Finalizado.
¿Perdiendo? ¿Yo? De ninguna manera.
ไปแล้วไปเล่นดีกว่า
Un enemigo ha sido asesinado.
มันนี่พวกมึงอ่ะมึงมานี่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  มาได้สัตว์ โคตรเกรียนอ่ะ
¿Llamas a esto una pelea?
เห็นป่ะต่อยไวมันก็ได้อยู่เหมือนกันนะเว้ยมันไม่ใช่ว่ามันไม่ได้นะเว้ย
Gane o pierda, lo hago con dignidad. Me pregunto qué temporada es ahora en el valle.
Un enemigo ha sido asesinado. ¡Bien jugado!
¿Qué es la desesperación?
มาลิเลียลิเลียไปไหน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 
¡Asesinatos!
เอามาเด้มาเด้มาเด้
Aquí, la verdadera eternidad.
โอ้โหสตันโดนหน้ากูอีก มึงมาดิมามึงมาดิมา มาดิมา
No me doblo ni me rompo.
Un enemigo ha sido asesinado.
เข็มขัดสายฟ้า ไม่รู้พี่ไม่เคยเล่นตัวนี้ครับพี่เพิ่งเล่นได้2เกมเกมแรกก็ย่อยยับเลยครับเกม2มามันก็พอเข้าใจว่าแบบเวลามันอันติถ้าเจอตัวบางอ่ะเล่นได้แต่ต้องเป็นตัวที่ไม่ใช่ระยะประชิดนะเพราะว่าเกมที่แล้วความซวยคือเจอเอาดัตเจอเฟย่ามันเป็นตัวระยะประชิดอ่ะพอเข้าไปแล้วก็ชิบหายเลยครับหนีแบบ
¡Victoria!
เข้าไปแล้วสู้ไม่ได้อ่ะ 1-1 กับเฟย่าเป็นอะไรที่สู้ยากนะเว้ยถ้าเกิดเฟย่ามีของก่อนอ่ะ ไม่รู้ว่าได้หรือเปล่านะส่วนร่วม teamfight นะครับ เดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งนะ ข้อมูล ส่วนร่วม teamfight สีเขียว ไม่ได้อีกครับ51เขาได้58นะครับก็โอเคครับจบคลิปนี้นี่แล้วกันนะครับฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะสวัสดีครับ